มาครับวันนี้อยู่กับ RoV Hard Mode EP 3 นะครับ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแห่งปีก็ได้ <laughs> อยากให้คุณจับตาดูคุณสุรเชษฐ์นะครับ บอกเลยโคตรฮาในเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมใน rank Commander นะครับ ซึ่งในเกมนี้เนี่ยอาญาหลุดด้วย โอ้โห combo นาคอสอาญามันจะเอาอะไรมาแพ้ใช่ไหม
To pick.
ไปเข้าสับตรงหลังเลย เอาอาญามา roam แล้วก็เอาชาลอตไปกลาง เป็นงานด้วย โอ้โห อย่างงี้ เอาแล้วแพ้ <laughs> อย่าท้าทายทันนะพี่ เฮ้ย โตมาขนาดนี้ เฮ้ยได้ชาลอต เฮ้ย ชาลอตไปเอา buff แดงคนเดียว เรียบร้อยครับผม <laughs> นี่อาญา roam นะครับ ส่วนชาลอตนี่เขาไม่มีของ sup นะ เฮ้ย ชาลอตขึ้นไปเลนบนเฉย แปลกนะเนี่ย น่าจะถอย
Dragon Lane Tower is under attack.
เฮ้ย โอ้โห แม่นอีก เฮ้ยอายาเป็นงานด้วย โอ้โห อย่างนี้ สบายละ <laughs> ตอนนี้ชาลอตดูมึนงงนิดหน่อยนะครับ เสียฟิกด้วย เราจะขึ้นคอนด้วยความเร็วสูงครับ
An enemy has been defeated.
Our Slayer Lane Tower is under attack.
รอดาร์กเกิดนิดนึงครับ
Our
ตัดเลือดคืนด้วย
Tower is under attack.
ที่เข้ามังกรอยู่นะ เราซัดดาร์กเลยครับผม
Dragon has been defeated.
เฮ้ย ชาลอตไปล้านมังกรได้ด้วย ตึงจัด เอาแล้วเกมนี้
Is ready.
ดูสดใสดูสดใส โอ้โห ถ้าโดนติดเราวิวนี้แตกเลยเนี่ย แล้วตอนนี้นี่ชาลอตงงๆนะเนี่ย ชาลอตนี้ไม่เฝ้ากลางนะ แล้วก็ไปอยู่แต่กับ carry นะครับ แล้วก็ยกคิ้วให้ผมเนี่ย มันจะดูด มันจะกลายเป็นดูดแล้วเทอรี่นะเนี่ย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Double kill.
เฮ้ย เทอรี่เอาเรื่อง
An ally has been defeated.
เงินผมเริ่มไหลมาเทมาแล้ว โอเคเพื่อน เฮ้ย นี่มันมีการปิงบอกกันตีด้วย ปกติหาไม่ได้นะ
You have defeated an enemy.
อีกซีนี่ขยันเติมยัง
Double kill.
เกมตอนนี้ก็ดูสดใสนะครับดูสดใสมากๆด้วย <laughs> สกอร์
The iron defense line has disappeared.
7-2
Send in the ballista.
เฮ้ยเต็มหัวเลยเหรอ โอ้โหโคตรน่ากลัวเลย <laughs> เกือบแตก
Nice assisting.
รู้สึกว่าผมรับ damage เยอะอยู่ <laughs> ตอนนี้อยู่ Commander ครับ ID นี้ กำลังเร่ง speed ขึ้นอยู่ แต่ smurf เยอะนะ Commander
Dragon Lane Tower is under attack.
มีแต่พวก smurf
An enemy has been defeated.
smurf คือคนไม่ดี
Shut down. Your tower has been destroyed.
เอ๊ะลาวิวน่าสนใจ เราไปหาหน่อยดีกว่า
Bloodbath.
เฮ้ยตะกี้เขากดล้างปะ เฮ้ยน่าจะกดล้างนะ
Dragon has been defeated.
มีกลิ่นแปลกๆแต่ก็ถือว่าเล่นดี มั้ง <laughs> ปลอดภัยไว้ก่อน โอ้อันตีอะไรครับเนี่ย ผมว่าชาวนี้นี่คนดูคิดเหมือนกันนะ <laughs>
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Dominating.
เกมตอนนี้ไหลจัดๆแหมขโมยนาคอสอาญานี่มันโกงจริง <laughs>
An enemy has been defeated.
แต่เกมนี้ผมรู้สึกว่าผมโดน damage เยอะไปหน่อยนะ
Your team has destroyed a tower.
ทีนู้นนี่ damage เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะ
Retreat!
อาญานี่ส่ง smurf แน่เลย
Your team has destroyed a tower.
แน่ๆเลย
An ally has been defeated.
แต่ว่า smurf ก็แปลกเห็นคนล้างตอนมังกร ยก
Enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เดี๋ยวเขาจะไม่ประมาทกันนะ
Keep an eye on Slayer!
Greedy bastards are never satisfied.
Keep an eye on Slayer. Beware of the
Legendary! An enemy has been defeated.
คำสาปไปทั้งคอนไม่รับเลยครับผมไม่รับเลยครับผมแค่เอามาเล่นให้เฉยๆครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาผมขอแนะนำวิธีการเติมเกมที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้เลยนะครับ เริ่มแรกกดที่หน้าโปรไฟล์ของเราแล้วกดตรงรูปเฟืองเล็กๆแล้วให้กดที่ Open ID จากนั้นให้กดคัลโลเราก็จะได้ ID ที่ใช้เติมเกมนะครับจากนั้นก็ทักแชทเพจ 24buym พิมพ์คำว่า ROV นะครับจากนั้นก็วาง Open ID แล้วชำระเงินตามรายละเอียดได้เลยครับหลังจากชำระเงินแล้วเนี่ยรอแป๊บนึงครับคูปองก็จะเข้าสู่ ID ทันทีซึ่งเพจนี้เนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยและคุ้มมากเลยครับ หากใครกำลังมองหา ID ROV คุ้มๆพร้อมเล่นรูนครบ skin ลายสวยๆ แนะนำเพจนี้เลยนะครับ แอดมินต้น TP7 เพจนี้เนี่ยมีผู้ติดตามมากถึง 170,000 คนเลยนะครับที่นี่ก็จะมีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ราคาถูกราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่30 บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถดูลิงก์เพจใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผมครับผมรับเล่นให้อย่างเดียวครับผมแบบเหมือนกับว่าเล่นใน stream อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็เล่นยันถึงสู้ตามเรื่องตามราวผมอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นนะครับแต่ว่าถ้าเอาแค่คอม
Cannoneers have spawned.
ถึงคอนนี้ไม่รับเลยครับผมจริงๆไม่ค่อยอยากเล่น rank คอมด้วยครับ
Dark Slayer has been defeated. Dark Slayer has been summoned.
หลุดแล้วเพื่อน <laughs> อะไรครับเนี่ย หรือว่ามันเป็นแผนวะ
Legendary! Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อะไรคนบน
Your team has destroyed a tower.
ตายกลางไง
An ally has been defeated.
โอ้ชา ลอต โดนแล้ว
Attack Abyssal Dragon.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น เช็คก่อนเช็คก่อน
Retreat! Retreat!
แล้วถอยไปไหนอะเพื่อน
Retreat!
แคลรี่ถอยสุดซอยเลย เฮ้ยมาดิครับแคลรี่
Dragon has been defeated. Our Slayer Lane tower is under attack.
Your tower has been destroyed.
อะไรเนี่ยไงจ้าไงจ้าไงจ้า <laughs> ขอบคุณน้องอิงฟ้าด้วยนะครับผมขอบคุณน้องอิงฟ้า เดี๋ยวมาไม่ธรรมดาเนี่ย
Legendary! Shut down.
Sorry.
น่าจะเสมอมา
Enemy double kill.
ตัวคราวนี้เหมือนลิโป้จะมาแรงน่าจะเก่งขึ้นนะครับในแข่งน่าจะเก่งอยู่แล้วตัวลิโป้นะในแรงยังไม่เท่าไหร่แต่ในแข่งน่าจะ
On my way!
แปลกๆกัน
An enemy has been defeated.
โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้ เฮ้ยชาลอตพาลาวิว โอ้โหล่วงเลย
Enemy ultimate. Double kill. Triple kill.
เฮ้ย double kill เลยเหรอเอาเรื่อง เฮ้ยแต่ว่าถอยมาไหมเนี่ย หน้าต่อนะ <laughs> ไม่น่ากลับมาเนี่ย มังกรติด curse คืออะไรครับมังกรติด curse คือการที่ เราไปเอา dark มังกรตัวหนึ่งครับแล้วจะทำให้เราตีมังกรเบาลง ประมาณนี้ เพื่อทำให้คนที่ เกมนำไม่ได้เปรียบจนเกินไป
Dark Slayer has been defeated.
Shut down.
ขอบคุณครับคุณอาติวงศ์ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เป็นไงระบบ donate ไป <laughs> ขอบคุณนะครับ วันนี้ไม่ดูแข่งเลยเห็นเบคอนเขาบอกว่าฟอร์มแรงบอกว่าฟอร์มแรง
An ally has been defeated.
ตอนนี้ชาลอตอาการหนัก <laughs> ไม่ปล่อยก็ไม่ได้มันจะหมดเวลาแล้ว
Dark Slayer has been summoned.
แทนที่จะได้อ5เอาสปาแลกอะไรอย่างงี้ แย่จัง
An ally has been defeated. Shut down. Double kill.
Holy Dragon has been defeated.
จัดไปเพื่อนหม้อทอด แต่เพื่อนตายอยู่นะเพื่อน <laughs>
Sometimes words cut deep.
อ๋อเราคลองเหรอเพื่อน ได้
Rally!
8 วิเพื่อน8 วิ
On my way!
เฮ้ยแครี่หลุดเดียวไปแล้ว
Infinite Slayer has appeared! Prepare for the final battle!
เฮ้ยทำไมอาญาเขาไม่กดโล่ให้ผมเลยอ่ะ อุ้ย โอ้โห
Has been defeated!
โอ้ย โล่นี่โล่
Nice
ก๊อตนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ
Rally!
เดี๋ยวนะ ทำไมมันขึ้น AFK เดี๋ยว
An ally has been defeated.
สุรเชษฐ์กลับมาก่อน
Those greedy
มันง่วงนี่หว่า
never satisfied.
โอเคสุรเชษฐ์มานะ เฮ้ยหรือบอทวะ บอทวะ ไม่ไว้วางใจวะ ชัวร์ เฮ้ยบอทมันขึ้นไม่เป็นเหรอวะ ขึ้นดี
Words cut deeper than swords.
ไปไหนเพื่อน
Rally!
อะไรวะเนี่ย โอเคโซเชียล AFK แล้วมันเดินตามใครไม่ตามไปเดินตามชาลอต โอ้ เอาไงดีทีนี้ ตัวชนก็ไม่น่าไว้วางใจด้วย โอ้โห โคตรสวยตอนนี้ครับผม อะไรอายาไม่อยู่นี่เหงา
An ally has been defeated.
เลย
Those greedy bastards are never
Your team has destroyed a tower. Enemy double kill. Enemy triple kill. Your team has destroyed a tower.
Retreat! All enemy towers are down.
แกตึงจังอะ
Team has destroyed a tower.
ตึงจัดจัด
Shut down. Ace.
เอาไว้แกะกันบ้านแกะกันบ้านไว้ เอาของตอนนี้จบกัน
Our middle lane tower is under attack.
โอเคเพื่อน เราเชื่อมัน
Tower has been destroyed.
บอทไม่ขึ้นตัว ผมก็เพิ่งเคยเห็นบอทอาญาเนี่ยแหละ คิดว่ามีแต่ในคลิปไอ้ที่กอดจนหลับอะ
Your tower has been destroyed.
โซโล่แรงไดคอนออยดีวิลเลจทำคอนเทนต์ดูครับ เล่นมากก็ไม่ดีเดี๋ยวคนบ่นทำเยอะก็ไม่ดีต้องสอบกับแรงสูง และคลิปแรงสูงมันใกล้หมดแล้วไง <laughs> ต้องสลับกันสลับกัน เดี๋ยวพี่จะกันสแปมไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวพี่จะกันสแปมไว้ก่อน ใส่ตัวไหนซ้ำกัน3ตัว
Enemy bloodbath.
ลบออก
Enemy double kill.
ตอนนี้เกมมีกลิ่นนะ
Mercy is overrated.
มาทอดไปแอบดูให้หน่อยดิ
Infinite Slayer has been defeated.
ไม่รู้ทำไงแล้วอะ <laughs> มีสองทางเลือกอะคือไปรอดก๊อต กับ เผื่อเขากันบ้านคนเดียวแล้วเราก็ไปฆ่าแล้วก็จบบ้าน
Enemy ultimate.
ผมว่าจะไปฆ่าเขาแทน ไปรัดก๊อตก็อาจจะดีก็ได้
Shut down.
เจอเรือมาก็เกิดอีก เดี๋ยวมาแกกดดับฟ้าไวมากนะไอช็อตตรงกลางเนี่ยผมฟันไม่เข้าเพราะแกดับฟ้านะ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหสวยแล้วไง
An ally has been defeated.
Is under attack.
Your tower has been destroyed.
สวย สวยครับผม มานาก็ไม่มีเลือดก็ไม่พร้อม
Our base is under attack.
Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
อะไรครับเนี่ย <laughs> บ้าบอชิบเป่งเลย โอ้ อะไรครับเนี่ย <laughs> เกมโคตรนำ <laughs> ตั้งใจเล่นได้เราๆเฉยๆโอเค เพี้ยสิครับคนออก <laughs> คนออกแถมไปตายอีกไม่ใช่หรอก <laughs> น่าเกลียดเกิน สามทางกับสี่คนเขาได้ก๊อตกันก็แพ้ครับผม ดูดิแกหลับเฉยเลย สงสัยอาญามันเลยสบายไปนะ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow.